สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่พอดแคสต์เข้าใจง่าย ๆ ที่จะมาเล่าเรื่องยากๆ ให้เข้าใจง่ายขึ้นอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมอยากชวนคุณลองคิดเล่น ๆ ว่า ถ้าวันพรุ่งนี้เราได้รับข่าวว่า เราจะต้องจากโลกนี้ไป เราจะหยิบอะไรติดตัวไปด้วยได้บ้าง บางคนอาจนึกถึงของรักของหวง บางคนอาจนึกถึงทรัพย์สินเงินทองที่หามาทั้งชีวิต หรือบางคนอาจนึกถึงความทรงจำดีๆ กับคนที่รัก แต่ถ้าลองมองตามความเป็นจริง สิ่งเหล่านี้ไม่มีชิ้นไหนเลยที่เราสามารถเอาไปได้จริง ๆ พระพุทธเจ้าสอนสั้นๆ ง่าย ๆ ว่า เราเอาอะไรติดตัวไปไม่ได้ นอกจากกรรมคำว่ากรรมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงกรรมร้ายอย่างเดียว แต่หมายถึงการกระทำทั้งหมดที่เราทำไว้ ทั้งดีและไม่ดี และนั่นคือสิ่งเดียวที่จะตามเราไป ส่วนทุกสิ่งที่เรากอดไว้ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ เงินทอง หรือแม้แต่คนรัก ล้วนต้องวางไว้ทั้งหมด แม้เราจะรู้ความจริงข้อนี้ แต่ในชีวิตจริง เราก็ยังทุ่มเทแรงกายแรงใจไปกับการเก็บสะสม รักษาและหวงแหนสิ่งเหล่านี้ เหมือนเราหวังว่ามันจะอยู่กับเราไปตลอด แต่ความจริงก็คืออนิจจัง ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงเสมอ ไม่มีอะไรคงอยู่ถาวร
ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งผมไปเยี่ยมเพื่อนสนิทที่นอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาล เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมาก มีธุรกิจใหญ่ มีบ้านหรู มีรถดีๆขับ แต่วันที่ผมนั่งคุยกับเขา เขามองออกไปนอกหน้าต่างและพูดว่า ตอนนี้สิ่งเดียวที่ฉันอยากได้ คือได้เดินเล่นกับลูก ฟังแล้วผมเงียบไปเลย เพราะสิ่งที่เขาพูดไม่เกี่ยวกับเงินทอง ไม่เกี่ยวกับความสำเร็จ แต่มันเป็นสิ่งเล็กๆ ที่จับต้องง่าย แต่เขากลับไม่มีโอกาสทำได้ในตอนนั้น มันทำให้ผมเข้าใจว่าเรามักใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิต แลกกับสิ่งที่เอาไปไม่ได้ และพอถึงวันที่เราต้องจาก เรามักเสียดายสิ่งที่เราไม่ได้ทำมากกว่าสิ่งที่เรามีแล้วต้องทิ้งไว้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนของเรา และไม่อยู่ในอำนาจบังคับของเรา ยิ่งเราอยากควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ใจก็ยิ่งเหนื่อยและทุกข์ แต่ถ้าเรามองเห็นตามความจริงว่า สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งชั่วคราว เราก็จะค่อยๆ วางมันลงได้ง่ายขึ้น ในตอนนี้ผมอยากชวนคุณไปสำรวจด้วยกันว่า อะไรคือสิ่งที่เราเอาไปไม่ได้ทำไมเราถึงทุกข์กับมันมาก และถ้าเราไม่อยากทุกข์ เราจะฝึกใจให้ปล่อยวางได้อย่างไร เพื่อให้วันที่เราต้องวางทุกอย่างจริง ๆ เราจะวางได้อย่างสงบ และใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างคุ้มค่าที่สุด
เมื่อเรายอมรับความจริงว่า ไม่มีสิ่งใดที่เราจะเอาไปได้ สิ่งแรกที่ควรถามต่อคือ แล้วทำไมเรายังหวงมันนัก ทำไมเรายังทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อสิ่งเหล่านี้อยู่คำตอบอาจไม่ใช่แค่เพราะเราต้องการมัน แต่เพราะเราผูกใจไว้กับความรู้สึกที่สิ่งเหล่านั้นให้เรา บางทีสิ่งที่เรารัก ไม่ใช่ตัวของมันเอง แต่เป็นความรู้สึกมั่นคง อุ่นใจ หรือภาคภูมิใจที่มันสร้างขึ้น ทรัพย์สินเงินทองเป็นตัวอย่างชัดเจน เราทำงานเพื่อแลกกับมัน เก็บสะสมเพราะคิดว่ามันจะทำให้ชีวิตปลอดภัยขึ้น ซึ่งในระดับหนึ่งก็จริง แต่ปัญหาคือ เรามักเลยจุดพอดีแล้ว กลายเป็นการวิ่งไม่มีวันหยุด ยิ่งมีมากก็ยิ่งห่วงมาก ผมเคยรู้จักคุณสมพร เจ้าของร้านทองในย่านเก่า เขาเริ่มจากศูนย์ กินข้าวกล่องทุกวันเพื่อเก็บเงิน เปิดร้านแรกด้วยความภูมิใจ ขยายจนมีหลายสาขา แต่เมื่อป่วยหนักต้องนอนโรงพยาบาล เขาพูดกับผมว่า อยู่ตรงนี้ ทองทั้งร้านก็ไม่มีค่าอะไรเลย น้ำเสียงของเขาไม่ได้เศร้าเพราะกลัวตาย แต่เศร้าที่เพิ่งรู้ว่าตลอดชีวิต เขาแทบไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว อย่างที่คิดว่าจะทำเมื่อพร้อมแล้ว ซึ่งความพร้อมนั้นไม่เคยเกิดขึ้นจริง ชื่อเสียง เกียรติยศ และตำแหน่ง ก็เป็นอีกสิ่งที่เรามักยึดไว้แน่น เพราะมันทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าในสายตาคนอื่น เราไต่บันไดหน้าที่การงานเหมือนปีนเขาสูง หวังว่าถึงจุดยอดแล้วจะมีความสุข แต่ตำแหน่งก็เหมือนเสื้อผ้า วันนี้ได้ใส่ วันหน้าก็ต้องถอดเก็บ ผมมีเพื่อนเป็นหัวหน้าฝ่ายใหญ่ ใครๆก็รายล้อม โทรศัพท์ดังทั้งวัน แต่พอเกษียณความเงียบเข้ามาแทน เหลือเพื่อนแท้ไม่กี่คนที่ยังอยู่ข้างๆ นี่แสดงให้เห็นว่า หลายครั้งเราไม่ได้รักตำแหน่งเพราะตัวมันเอง แต่รักเพราะความรู้สึกว่ามีคนต้องการเรา ซึ่งเมื่อวันนั้นหมดไป ใจก็รู้สึกเหมือนถูกทิ้ง ส่วนความสัมพันธ์นั้นซับซ้อนกว่า เพราะเป็นสิ่งที่ให้ความสุขมากที่สุด แต่ก็สร้างความทุกข์ได้มากที่สุดเช่นกัน เราใช้คำว่าของฉันกับคนรัก หรือแม้แต่ลูกของเรา ทั้งที่ในความจริง พวกเขาไม่ใช่ของเรา เขามีเส้นทางของเขาเอง คุณป้าคนหนึ่งที่ผมรู้จัก ลูกชายย้ายไปทำงานต่างจังหวัด ป้าร้องไห้ทุกคืน คิดว่าลูกทอดทิ้ง แต่พอเวลาผ่านไป ป้ากลับพูดว่า ถ้ารักเขาจริง ต้องให้เขามีชีวิตของเขา นี่คือการเรียนรู้ว่าความรักที่แท้ ไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการเห็นเขามีความสุข แม้จะไม่ได้อยู่ใกล้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า โยนิโคปนัง อนุเปขิตวา หมายถึงการไม่ประมาทในการดูแลสิ่งที่มีอยู่ แต่ก็ต้องไม่เผลอยึดติดจนลืมว่าวันหนึ่งต้องวาง มันคือการดูแลด้วยสติ รู้คุณค่าขณะที่มี แต่ไม่กลัวเกินไปเมื่อถึงเวลาต้องจาก มีนิทานธรรมะที่ผมชอบเล่าให้คนฟัง เป็นเรื่องของเศรษฐีผู้หนึ่งที่สะสมทองคำและเพชรพลอยจนเต็มห้อง วันหนึ่ง เขาฝันว่ามีคนมาบอกว่า พรุ่งนี้เจ้าจะต้องไป เขาตกใจ รีบเก็บทองใส่ถุง เตรียมจะเอาไปด้วย แต่เมื่อเดินถึงประตูด่านแรก มีป้ายเขียนว่าห้ามนำสิ่งของติดตัว เขาจึงถามว่า แล้วข้าจะเอาอะไรไปได้ เสียงตอบมาว่า เอาไปได้แค่สิ่งที่เจ้าให้คนอื่น เศรษฐีนิ่งไปนาน เพราะตลอดชีวิต เขาแทบไม่ได้ให้ใครเลย สิ่งเดียวที่เอาไปได้ก็คือสิ่งที่เขาแทบไม่มีเลย เรื่องนี้สะท้อนชัดว่า ทรัพย์สิน ชื่อเสียง หรือแม้แต่คนที่เรารัก ล้วนเป็นเพียงของที่ยืมมาใช้ชั่วคราว เราดูแลได้ แต่ไม่ครอบครองได้ตลอดไป เหมือนเราเช่าบ้านสักหลัง ต่อให้ตกแต่งสวยงามแค่ไหน วันหนึ่งก็ต้องคืนเจ้าของ แต่เรามักใช้ชีวิตเหมือนเราจะได้อยู่ในบ้านนั้นตลอดไป จึงลงทุนทุกอย่างโดยไม่คิดว่ามันชั่วคราว พอเข้าใจแบบนี้เราจะเริ่มเห็นว่าความสุขจากสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงความสุขชั่วคราว สุขได้แต่ต้องรู้ว่าไม่จีรัง เมื่อรู้ว่าไม่จีรัง เราก็จะไม่ทุกข์เกินเหตุเมื่อมันเปลี่ยนไป การเห็นคุณค่าในปัจจุบัน และการใช้ชีวิตอย่างรู้ว่ามันไม่ถาวร คือก้าวแรกของการปล่อยวางอย่างแท้จริง
คำถามต่อมาคือ แล้วทำไมเราถึงทุกข์กับมันนัก ทั้งที่ความจริงก็ชัดเจนว่า เราจะต้องวางทั้งหมดในวันหนึ่ง คำตอบนั้นอยู่ไม่ไกลจากตัวเราเลย มันคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่า อุปาทาน หรือความยึดติด ความยึดติดในทางธรรมะคือการเอาตัวตนเราไปผูกไว้กับสิ่งภายนอก แล้วมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเรา บ้านของฉัน งานของฉัน คนรักของฉัน คำว่าของฉันที่พ่วงไปกับสิ่งเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกว่าถ้ามันหายไป ก็เหมือนเราถูกพรากตัวตนบางส่วนไปด้วย เราจึงห่วงมันนัก ผมเคยมีเพื่อนรักแมวมาก เลี้ยงแมวมาตั้งแต่เล็ก ทุกครั้งที่แมวป่วย เขาจะนอนไม่หลับ เดินวนทั้งคืน กลัวว่าวันรุ่งขึ้นจะไม่มีแมวตัวนั้นอยู่แล้ว เขารักมันจริงๆนั่นแหละ แต่สิ่งที่ทำให้เขาทุกข์หนักไม่ใช่แค่ความรัก แต่คือการไม่อยากยอมรับความจริงว่า วันหนึ่งต้องลาจากกัน ในมุมจิตวิทยาก็อธิบายใกล้เคียงกันว่า เรามีการยึดเหนี่ยวทางอารมณ์กับสิ่งที่ให้ความรู้สึกมั่นคงและปลอดภัย พอมันสั่นคลอน ใจก็สั่นตาม เหมือนเราสร้างบ้านไว้บนแผ่นน้ำแข็ง แล้วบอกตัวเองว่ามันจะแข็งตลอดไป ทั้งที่ความจริงคือ มันกำลังละลายทุกวัน อีกสาเหตุใหญ่ของความทุกข์คือ การไม่เข้าใจธรรมชาติของชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัพเพสังขารา อนิจจา สิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง แต่เรามักใช้ชีวิตเหมือนมันจะอยู่ตลอดไป
เราวางแผนซื้อบ้านใหญ่ ทำงานไปอีก 20 ปี เพื่อเกษียณอย่างสุขสบาย วางแผนใช้เวลากับคนรัก เมื่อทุกอย่างลงตัว แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าเราจะมีเวลาเหล่านั้นจริงหรือเปล่า เหมือนคุณยายที่ผมเคยเจอ เปิดร้านขายของชำอยู่หัวมุมถนนมา 40 ปี คิดว่าร้านนี้จะอยู่กับแกตลอด แต่วันหนึ่ง มีห้างใหญ่เปิดใกล้ๆ คนก็หายหมด ความเปลี่ยนแปลงมาถึงอย่างไม่ทันตั้งตัว และเพราะแกคิดว่ามันจะคงอยู่เสมอ พอเปลี่ยนปุ๊บ ใจก็เจ็บปั๊บ และที่เงียบแต่แรงไม่แพ้กันคือ การเปรียบเทียบและการแข่งขัน ในโลกทุกวันนี้ เราไม่เพียงอยากมีพอใช้ แต่เราอยากมีมากกว่าใครบางคน เหมือนมีสนามแข่งที่เราไม่เคยรู้ว่ามันจบตรงไหน ผมรู้จักชายคนหนึ่ง เขามีบ้านที่เพียงพอสำหรับครอบครัวอยู่แล้ว แต่พอเห็นเพื่อนซื้อบ้านใหญ่กว่า ก็เริ่มรู้สึกว่าของตัวเองเล็กไป ทั้งที่ความสุขในบ้านก็ยังเหมือนเดิม สุดท้ายก็ทำงานหนักเพื่อซื้อบ้านใหม่ แต่พอได้มาก็พบว่ามีบ้านใหญ่กว่าข้างๆอีก ความอยากแบบนี้ไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนวิ่งบนลู่วิ่ง ต่อให้วิ่งเร็วเท่าไหร่ ก็ไม่มีวันถึงเส้นชัย พระไตรปิฎกมีนิทานเรื่องหนึ่ง ที่สะท้อนภาพนี้ได้ชัด ชายคนหนึ่งเดินทางแบกถุงทองหนักมาก ระหว่างทางเจอคนตกน้ำ เขาอยากช่วยแต่ไม่กล้าวางถุงทอง เพราะกลัวมีคนขโมยไป สุดท้ายเขาพยายามจะช่วยโดยไม่วางถุงทอง ผลคือ ทั้งเขาและคนตกน้ำก็จมไปพร้อมกัน นี่คือสัญลักษณ์ของสิ่งที่เรายึดไว้แน่นเกินไป มันไม่ได้ช่วยให้เราปลอดภัยขึ้น แต่กลับดึงเราลงลึกไปในความทุกข์ ถ้าเรามองให้ลึกลงไปอีก ทุกข์ทั้งหมดนี้เกิดจากการที่เราเข้าใจผิดว่า สิ่งเหล่านี้เป็นของเราและจะอยู่กับเราตลอดไป ความจริงแล้วเราเป็นเพียงผู้ใช้ชั่วคราว เหมือนยืมหนังสือจากห้องสมุด ต่อให้เรารักหนังสือเล่มนั้นมากแค่ไหน ถึงกำหนดก็ต้องคืน การเข้าใจข้อนี้ไม่ใช่เพื่อให้เราไม่รักหรือไม่ผูกพัน แต่เพื่อให้รักได้อย่างรู้เท่าทันและพร้อมวางเมื่อถึงเวลา ผมเคยถามหลวงพ่อท่านหนึ่งว่าทำไมการวางมันยากจัง ท่านยิ้ม แล้วตอบว่า เพราะเราวางผิดวิธี เราพยายามวางของที่มือ แต่ใจเรายังเกาะอยู่ คำตอบนี้ทำให้ผมเห็นภาพว่า การปล่อยวางจริง ๆ คือการปล่อยที่ใจ ไม่ใช่แค่เอาของออกจากชีวิต ถ้าใจยังเล่าเรื่องเก่าซ้ำๆอยู่ข้างใน ถึงของจะไม่อยู่แล้ว เราก็ยังทุกข์เหมือนเดิม ดังนั้นการเข้าใจรากของความทุกข์จึงเป็นขั้นแรกที่สำคัญ ถ้าไม่รู้ว่าเราทุกข์เพราะอะไร เราก็จะพยายามแก้ด้วยวิธีที่ไม่ถูก เช่นหาของใหม่มาทดแทน ยิ่งเติมก็ยิ่งพร่อง เหมือนตักน้ำใส่ตะกร้า ยิ่งตักก็ยิ่งรั่ว การหยุดและมองให้เห็นว่าต้นตอคือความยึดติด ความไม่เข้าใจความไม่เที่ยง และการเปรียบเทียบจึงเป็นก้าวแรกของการคลายทุกข์ได้จริง เมื่อเราเห็นแล้วว่ารากของความทุกข์อยู่ตรงไหน ขั้นต่อไปก็คือการหาทางออก และทางออกนี้มิได้หมายถึงการหนีหรือปฏิเสธสิ่งที่มีอยู่ แต่คือการเรียนรู้วิธีอยู่กับมัน โดยไม่ให้ใจเราถูกพันธนาการ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องการปล่อยวาง ซึ่งไม่ใช่การทิ้งทุกอย่างแล้วปลีกตัวไปอยู่ป่าอย่างเดียว แต่หมายถึงการทำอย่างเต็มที่ในสิ่งที่ต้องทำ ขณะเดียวกันก็ไม่ผูกความสุขไว้กับผลลัพธ์ ผมเคยเจอคุณตาคนหนึ่งในหมู่บ้าน ทุกเช้าเขาจะออกมารดน้ำต้นไม้เล็กๆ ที่เพิ่งปลูก ทั้งที่ทุกคนรู้ว่าต้นนี้ต้องใช้เวลาหลายปีถึงจะออกดอก วันหนึ่งผมถามว่า ตาครับทำไมถึงตั้งใจปลูกขนาดนี้ ทั้งที่ตาอาจไม่ได้อยู่ถึงวันที่มันออกดอก คุณตายิ้มแล้วตอบว่า ก็เพราะวันนี้ตาได้ปลูกไง คำตอบนั้นทำให้ผมเข้าใจว่า การปล่อยวางไม่ใช่การไม่ทำอะไรเลย แต่คือการทำโดยไม่ยึดผลว่าจะต้องได้เห็นหรือไม่ การทำเต็มที่ในปัจจุบัน แล้ววางความคาดหวังในอนาคต คือหัวใจของการอยู่กับชีวิตอย่างเบาสบาย หนึ่งในวิธีสำคัญที่จะช่วยให้ปล่อยวางได้ คือการฝึกจิตให้รู้เท่าทันตัวเอง เราอาจเริ่มจากการสังเกตว่า อะไรทำให้ใจเราหนัก อะไรทำให้เรารู้สึกกลัวจะเสียไป จากนั้นลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าสิ่งนี้หายไป ฉันยังเป็นฉันอยู่หรือไม่ คำถามง่ายๆนี้ช่วยให้เราเห็นว่า ตัวตนแท้จริงของเราไม่ได้ผูกติดกับสิ่งนั้นเสมอไป การฝึกสติหรือ mindfulness ก็เป็นเครื่องมือสำคัญ สติทำให้เรารู้ว่าความคิดและความรู้สึกเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราว เหมือนเมฆที่ลอยเข้ามาแล้วก็ลอยออกไป พระพุทธเจ้าสอนในมหาสติปัฏฐานสูตรว่า การมีสติอยู่กับกาย อยู่กับความรู้สึก อยู่กับจิต และอยู่กับธรรมทำให้เรามองสิ่งต่างๆ อย่างที่มันเป็น ไม่ใช่อย่างที่ใจอยากให้เป็น เมื่อเรามองเห็นตามความเป็นจริง ใจก็จะไม่วิ่งตามอารมณ์หรือความอยากมากเกินไป อีกสิ่งที่สำคัญคือการหาความสุขจากภายใน ความสุขแบบนี้ไม่มีใครเอาไปได้ เพราะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก อาจเป็นความสงบจากการนั่งเงียบๆในเช้าวันอากาศดี การได้ช่วยเหลือใครโดยไม่หวังผลตอบแทน หรือการใช้เวลากับคนที่เรารักโดยไม่กังวลเรื่องอื่น พระพุทธเจ้าตรัสว่า นัตถิสีนติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี หมายถึงความสุขที่แท้จริงคือความสงบในใจ ไม่ใช่ความตื่นเต้นชั่วคราวจากสิ่งนอกตัว
ผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่เคยทำงานบริษัทใหญ่ รายได้สูง แต่เครียดจนสุขภาพเสีย เขาตัดสินใจลาออกไปอยู่บ้านต่างจังหวัด ปลูกผัก ทำอาหารง่ายๆ ขายให้คนในชุมชน เขาบอกว่าทุกวันนี้เงินน้อยลง แต่หัวใจกลับรู้สึกอิ่มกว่าเดิมมาก เพราะได้ใช้เวลาทำสิ่งที่รัก และอยู่ใกล้ครอบครัว นี่คือตัวอย่างของการหาความสุขจากภายใน และจากสิ่งที่ไม่ต้องพึ่งการเปลี่ยนแปลงภายนอกมากนัก นอกจากนี้ การใช้ชีวิตอย่างมีสติและรู้คุณค่าในปัจจุบัน ก็ช่วยให้เราวางได้ง่ายขึ้น การรู้ว่าทุกช่วงเวลามีวันหมดอายุทำให้เราใส่ใจกับมันมากขึ้น เหมือนดอกไม้ที่บานเพียงไม่กี่วัน ถ้าเรารอให้มันบานเต็มที่แล้วค่อยชม อาจจะสายเกินไป การอยู่กับปัจจุบันคือการชมดอกไม้ตั้งแต่เริ่มบาน รับรู้กลิ่น สี และความงามของมันในทุกระยะ ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับภิกษุรูปหนึ่งที่ได้บาตรใหม่สวยมาก ท่านหวงมาก กลัวจะมีรอยขีดข่วน วันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงถามว่า เธอคิดว่าบาตรนี้จะอยู่กับเธอตลอดไปหรือ ภิกษุตอบว่า ไม่หรอกพระพุทธเจ้าข้า วันหนึ่งมันก็ต้องแตก พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ถ้าเธอเห็นว่ามันต้องแตกอยู่แล้ว ทำไมต้องห่วงมันมากนัก คำถามนี้เหมือนค้อนที่ทุบความยึดติดให้แตกในทันที เพราะทำให้เราเห็นว่าทุกสิ่งมีจุดจบ การรู้จุดจบนั้นตั้งแต่ต้น ช่วยให้เราไม่ทุกข์เกินไปเมื่อมันมาถึงจริง ๆ การฝึกปล่อยวางไม่ใช่เรื่องที่ทำเสร็จในวันเดียว มันเป็นการฝึกทุกวันเหมือนการออกกำลังกายใจ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น วางโทรศัพท์ตอนกินข้าวเพื่อคุยกับคนตรงหน้า วางความกังวลเรื่องงานชั่วคราวเมื่อกลับถึงบ้าน หรือแม้แต่การยอมรับว่าของบางชิ้นที่เรารัก อาจต้องจากเราไป ฝึกเล็กเหล่านี้จะทำให้ใจค่อยๆชินกับการวาง และเมื่อถึงวันที่ต้องวางของใหญ่จริงๆ ใจเราจะพร้อมกว่าที่คิด ในที่สุดแล้ว การปล่อยวางไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการคืนพื้นที่ให้หัวใจได้หายใจอย่างอิสระจากสิ่งที่เราเคยแบกไว้ การทำเต็มที่ในปัจจุบัน รู้จักขอบคุณสิ่งที่มี และยอมรับการเปลี่ยนแปลง เป็น3สิ่งที่จะทำให้เราวางได้อย่างสงบ
เราเดินทางมาจนถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนเริ่มมองเห็นภาพชัดขึ้นแล้วว่า สิ่งที่เราเอาไปไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน เงินทอง ชื่อเสียง ตำแหน่ง หรือแม้แต่คนที่เรารักที่สุด ล้วนเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวที่ยืมมาใช้ในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต เราดูแลได้ ใช้ประโยชน์ได้ แต่ไม่มีทางครอบครองตลอดไป
การพยายามยึดมันไว้แน่นเกินไป ก็เหมือนการกอดน้ำแข็งไว้ในมือ ยิ่งบีบแน่นก็ยิ่งละลายเร็ว และมือเราก็ยิ่งเย็นเจ็บ สิ่งที่ทำให้เราทุกข์กับการสูญเสียเหล่านี้ ไม่ใช่เพราะมันหายไป แต่เพราะใจเรายังเกาะอยู่ ความยึดติดทำให้เรากลัวจะเสีย ความไม่เข้าใจในความไม่เที่ยงทำให้เรารับความเปลี่ยนแปลงไม่ได้ และการเปรียบเทียบก็ทำให้เราไม่มีวันพอใจในสิ่งที่มี เมื่อรวมกัน ความทุกข์ก็ทวีคูณ ทางออกที่พระพุทธเจ้าสอนคือการปล่อยวาง ซึ่งไม่ใช่การทอดทิ้งทุกอย่าง แต่คือการทำเต็มที่และวางความคาดหวังลง การรู้เท่าทันใจตัวเอง ฝึกสติให้เห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง หาความสุขจากภายใน และใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่าในปัจจุบัน ล้วนเป็นการซ้อมใจให้พร้อมวางเมื่อถึงเวลา บางคนอาจกลัวว่าการปล่อยวาง จะทำให้เราขาดแรงจูงใจ หรือไม่ใส่ใจกับสิ่งรอบตัว แต่ความจริงตรงกันข้าม การปล่อยวางทำให้เราสนุกกับการทำสิ่งต่างๆ มากขึ้น เพราะเราไม่ได้กังวลตลอดเวลาว่ามันจะต้องออกมาแบบที่หวังเท่านั้น เราสามารถชื่นชมทุกขั้นตอนของการเดินทาง ไม่ใช่แค่รอให้ถึงจุดหมายแล้วค่อยมีความสุข ผมนึกถึงประโยคนึงที่เคยได้ยินว่า เรามาโลกนี้มือเปล่า และจากไปก็มือเปล่า แต่สิ่งที่เราทำระหว่างอยู่ คือของขวัญที่เรามอบให้โลก ถ้าเราจำข้อนี้ได้ เราจะเริ่มเปลี่ยนวิธีใช้เวลา เปลี่ยนวิธีใช้สิ่งของ และเปลี่ยนวิธีอยู่กับคนรอบข้าง จากการยึดไว้เพื่อตัวเรา ไปเป็นการแบ่งปันเพื่อคนอื่น และนั่นแหละ คือสิ่งเดียวที่เราพกติดตัวไปได้จริงๆ คือ กรรมดี ลองถามตัวเองตอนนี้ว่า มีอะไรบ้างที่คุณกำลังแบกไว้จนทำให้ใจหนัก ถ้าวางลงได้สักอย่าง จะทำให้ชีวิตคุณเบาขึ้นแค่ไหน อาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น วางความคาดหวังที่มีต่อคนอื่น วางความกลัวจะสูญเสียสิ่งที่ยังอยู่ หรือวางความรู้สึกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ฝึกวางเล็กๆ ให้ใจชิน แล้ววันหนึ่งคุณจะวางสิ่งใหญ่ได้ไม่ฝืน ท้ายที่สุด ชีวิตไม่ได้รอเราให้พร้อมก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน ทุกสิ่งเปลี่ยนอยู่เสมอ ทั้งสิ่งรอบตัวและตัวเราเอง ดังนั้นอย่ามัวแต่ใช้เวลารักษาสิ่งที่เอาไปไม่ได้ จนลืมใช้เวลานั้นกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ ถ้าฟังเรื่องนี้แล้วคุณรู้สึกว่าใจเบาขึ้น หรือมีใครสักคนในชีวิตที่คุณอยากให้เขาได้ฟัง ฝากแชร์พอดแคสต์นี้ให้เขาด้วยนะครับ และถ้าคุณอยากฟังธรรมะแบบเล่าเพลิน ฟังง่าย และเข้าใจง่าย อย่าลืมกดติดตามช่องเข้าใจง่าย ๆ เอาไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดตอนใหม่ๆ เพราะเราจะพาคุณไปคุยเรื่องราวใกล้ตัว ที่บางครั้งอาจดูซับซ้อน แต่เราจะทำให้เข้าใจง่ายขึ้น และนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน แล้วเราเจอกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้วันนี้คุณได้วางสิ่งหนึ่งลงจากใจ และสัมผัสว่าชีวิตเบาขึ้น แม้เพียงเล็กน้อยก็ยังมีค่ามาก สวัสดีครับ